ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพี่ธนพัฒน์วงศ์ประเสริฐนะครับท่านผู้จัดการทั่วไปห้างโรบินสันสาขาพิษณุโลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้างโรบินสันที่แรกเปิดที่ไหนครับ
สาขาอนุสาวรีย์ครับ
โอ้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็กว่า 30 ปีได้แล้วนะครับ
ครับก็ดำเนินกิจการในเรื่องของ
เป็นธุรกิจค้าปลีกทั้งหมดเลยนะครับก็
อืม
เป็นห้างสรรพสินค้านะครับเกี่ยวกับเรื่องค้าปลีกทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ก็มีการ
มีสินค้าอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับที่มาเปิดพิษณุโลกครั้งนี้มีครบยิ่งใหญ่แบบเต็ม
ก็ครบเลยครับครบวงจรก็คือเรามาในนาม เป็นแพ็กเกจนะครับเป็นแพ็คกับ เซ็นทรัลพัฒนาที่มาสร้างศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าครับ
ครับ อ๋อจริงๆแล้วห้างเซ็นทรัลนี่กับโรบินสันนี่
ครับ
มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรครับ
ก็คืออย่างนี้นะฮะก็คือโรบินสันเนี่ยจะเป็น สินค้าในเครือนะครับ
ครับ
เขาเรียกกลุ่ม CRC นะฮะ Central Retail Corporation นะครับซึ่งตัวนี้ในกลุ่มของ
ครับ ครับ
CRC ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีผู้บริหารนะครับที่เป็น CEO นะครับก็คือคุณ
ครับ
ทศจิราธิวัฒน์
โอ
นะฮะก็คือเข้ามาเป็นรวมกันนะครับบางคนหลายคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะเซ็นทรัลโรบินสันเซ็นทรัลโรบินสันจริงๆแล้วก็กระเป๋าเดียวกัน
้ชื่อดัง ครับ ใช่ ใช่จริงๆจริงๆผมก็สับสนนะฮะเข้าใจว่า
<laughs> นะครับ ค่ะ ครับ
อยู่แยกแยกกันไป
ก็เป็นกลุ่มของ Central Retail Corporation ในกลุ่มของค้าปลีกทั้งหมดซึ่งนอกจากที่จะมี โรบินสันแล้วนะครับก็ยังมี ซูเปอร์สปอร์ต
ครับ
นะครับ Power Buy
ครับ
B2S
ครับ
นะฮะ Office Depot
ครับก็คือให้เช่าพื้นที่ด้วย
Homework คือ ไม่ใช่เช่าพื้นที่นะครับว่าแบ่งสัดส่วนสินค้ากลุ่มในเครือที่อยู่ในศูนย์การค้าเดียวกันทั้งหมด
ฮะ อ๋อกลุ่มในเครือ อ๋อ
ครับที่โดยเฉพาะที่สาขาพิษณุโลกเนี่ยนะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าสาขาพิษณุโลก
ครับ ครับก็มีโรงหนังด้วย
นะครับ ใช่ครับก็อันนี้ก็จะเป็น partner นะครับ partner ของศูนย์การค้าเวลา
ครับ
เซ็นทรัลพลาซ่าไปเปิดที่จังหวัดไหนก็ตาม
ครับ ครับ
ก็จะมีกลุ่ม partner แล้วบาง space เราจะดูว่า
ครับ
partner จะเลือกเป็นใครอย่างเช่นของสาขาพิษณุโลกนี้เราจะเลือกเป็นโรงหนังเมเจอร์นะครับ
อ๋อ อ๋อครับแล้วก็มีศูนย์อาหาร
ครับ
ศูนย์อาหารนี่
restaurant ใหญ่ๆนะครับก็
ครับ
ตอนนี้ในเรื่องของแบรนด์นะครับในเรื่องของร้านนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะเป็น Hot Pot Oishi Express หรือว่าอะไรต่างๆเงี้ยนะฮะ
อ่า ครับ
อันนี้ยังไม่ confirm นะแล้วเราดูว่า space พื้นที่เหมาะที่จะเป็น restaurant
ครับ
นะครับแบรนด์ใดไซส์ไหนอย่างเงี้ยนะครับแต่รับรองครับว่าในแพ็กเกจของศูนย์การค้า
อืม
เซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ยนะครับว่า มีครบไม่ต้องไปไกลแล้วนะครับใกล้ๆมีให้ที่พี่น้องชาวพิษณุโลกได้เลือกนะครับ
โอ้พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกคงจะดีใจแล้วนะครับปกติแล้วจะทานอาหารที่มีโฆษณาในโทรทัศน์แต่พิษณุโลกไม่มีต้องเดินทางไปที่เชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่กรุงเทพเนาะ
ครับ ครับใช่
ตอนนี้ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากที่จะมีเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ
ครับ
รวมถึง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนานาที่อยู่ในห้างเซ็นทรัลนะครับจาก
ฮะ ฮะ
โรบินสันนะครับก็ยังมีในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับของคนในชุมชนที่ทางห้างเข้ามาดูแลแล้วก็เกี่ยวข้องด้วย
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
นะครับเราจะไปดูแลในเรื่องของอะไรบ้างครับเกี่ยวกับชุมชน
ครับ ก็แน่นอนการสร้างงานนะครับในจังหวัดนะครับ
ครับ
ที่เรามาเปิดที่สาขาพิษณุโลกเนี่ยนะครับน้องๆนะครับหรือพนักงานนะครับ
ครับ ครับ
ของ สาขาพิษณุโลกเนี่ย
ครับ
80% ถึง 90% นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านในระดับบริหารลงมาเลยนะครับ
อืม ครับ
เป็นคนภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
โอ้โฮอันนี้ก็คือมีตำแหน่งงานแน่นอนเลย
ครับ แน่นอนครับตั้งแต่ผู้จัดการฝ่ายผู้จัดการแผนกแต่นี้ถึงแม้
นะครับ ครับ
อีก 90% เป็นระดับสตาฟนะครับเป็นภูมิลำเนาอยู่ที่สาขาพิษณุโลกงั้นพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกก็รับรองได้ว่า
ครับ ครับ
คุณเวลาไปช็อปเหมือนช็อปกับ
อืม
พี่น้องลูกหลานของคุณนะครับในทุกๆแผนกเลยทีเดียวนะครับไปต้องรู้จักว่าอ๋อนี่ลูกยายนั่นอ๋อลูกตานี่อะไรประมาณนี้ครับเหมือนเป็นร้านค้านะครับคนใน
โอ้อุ่นใจเลย <laughs> ใช่ ใช่อุ่นใจนะ ครับ
บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลยนะครับ
อาอืม ครับเขาไปซื้อของกันได้แบบสบายอกสบายใจกันนะครับเพราะไปซื้อเหมือนซื้อกับลูกกับหลานเลย
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วคราวนี้ในเรื่องของคนที่เป็นสภาวะปกตินะครับก็เข้าไปทำงานที่ห้างนี้แล้วในเรื่องของผู้
ครับ
พิกลพิการล่ะครับ จะมีตำแหน่งงานบ้างตรงนี้คอยรองรับไหม
เรามีครับ
อา
จัง อันนี้จะเป็นกฎของบริษัทเลยนะครับว่าอย่างน้อยใน1สาขานะครับสำหรับคนพิการนะครับในหลายๆสาขาเรามีนะครับที่แผนกโอเปอเรเตอร์หรือว่ารับโทรศัพท์
อา ครับ ครับ
นะครับหรือว่าแล้วแต่ว่าความสามารถของคนพิการนะครับว่าเขาจะถนัดทางด้านไหนนะครับเขาจะมีให้ครับตามกฎหมายเลยนะครับ
อืม ครับ โอ้โฮเยี่ยมมากเลยนะครับเป็นการสร้างงานครอบคลุม
รับรองรองรับครับ ครับ
ทุกทุกมิติเลย
ครับ
นะครับแล้วเรื่องเศรษฐกิจนะครับคาดการณ์ไว้ว่าไงถ้าเกิดห้างตั้งขึ้นมาปั้งเปิดตัวปั๊บ
ครับ ตอนนี้ไม่ต้องถามแล้วนะครับว่าเมื่อก่อนนี้นะครับเส้นทางที่จะไปแยกอินโดจีนนะครับเมื่อก่อนนี้ก็เดี๋ยวนี้นะฮะเต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าห้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เส้นนั้นแต่ท่านี้ทางของกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนานะครับหรือว่าทางที่โซนโรบินสันไปอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีห้างเดียวตั้งอยู่เส้นบนถนนสิงหวัฒน์โซนของพายชุมพลทั้งหมดเลย
ครับ อืม ครับ
ที่ดินเป็นไงครับตอนนี้
โอ้โฮราคาจากไม่กี่พันนะครับเดี๋ยวนี้คุยกันไม่รู้เรื่อง <chuckles>
<laughs> นะครับ ครับครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นการสร้างแล้วครับว่าความบูมนะครับในเรื่องของอาหารสา
ครับ อา
อสังหาริมทรัพย์นะครับเริ่มตื่นตัวดีดขึ้นมานะครับหมู่บ้านใหม่อะไรใหม่ๆเริ่มก่อตั้งกันขึ้นมา
ครับ ครับ แค่รู้ข่าวว่าห้างจะเปิดนะครับมีหอพักเกิดขึ้น
อืมใช่ครับ ครับ
ครับมีการจ้างงานตั้งแต่ห้างเปิดนี่พี่น้องที่ทำงานเกี่ยวกับ
ครับ
อุตสาหกรรมการก่อสร้าง
ครับ
ก็มีงานทำกันเยอะแยะเลย
มีงานทำนะครับเรียกว่า
นะครับ
สร้างมากี่ปีนะฮะเนี่ยเรียกมากกว่า2ปี
ครับ
นะครับ อ่า พวกช่างก่อสร้างอะไรต่างๆแถวตำบลแถวนั้นแถวนั้นก็มีงานทำเป็นรายวันขึ้นมานะครับ
ครับ ครับเคยเดินทางด้วยเครื่องบินเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนห้างใหญ่ๆนี้ยังไม่มีมาเปิดแต่พอรู้สึกว่ามีห้างมาเปิดในสายการบินนะทุกที่นั่งเกือบเต็มเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือข้อดีเรื่องของเศรษฐกิจเนาะที่จะนำเข้ามาเคยมีคนถามเหมือนกันว่าไม่ทราบจะถามคุณพี่ได้ไหมว่าเป็นส่วนแบ่งการตลาดไหมของกับห้างเล็กๆหรือว่าร้าน
ฮะ ครับ มันจะแชร์ร้านค้ากันไหมอะไรไหมฮะ
เออใช่ใช่ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วที่เราเข้ามาตั้งเนี่ยจะ กลุ่ม target
ครับ
กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย
ครับ
มันคนละกลุ่มกันนะฮะ
โอ
แล้วแต่ระดับราคาว่าถ้าเกิดร้านค้าปลีกร้านค้าเล็กร้านค้าย่อยๆเนี่ย
้
ก็จะจับกลุ่มลูกค้าที่พอที่จะมีกำลังซื้อในส่วนประมาณร้านของชำไม่เกี่ยวครับเพราะว่าของเราเป็นร้านค้าปลีกนะครับเป็นร้านค้าปลีกที่คนที่มีกำลังพอที่จะไปเดินแล้วก็สามารถที่จะช็อปได้
อืม อืม
และราคาในกลุ่มของ target ของโรบินสันนี้ราคาไม่ได้สูง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ต่ำ
ครับ
สามารถว่าพอเหมาะว่าคนที่จะเข้าไปเลือกช็อปคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ไปกับของที่เสียไปคุ้มค่ากันครับไม่ได้ไปแชร์กับร้านค้าโน้นค้านี้แน่นอนครับ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับที่ประกอบกิจการห้างร้านเล็กๆนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนตรงนี้นะครับ
ครับเพราะ โดยที่ว่าเราเวลาเราเลือกนำแบรนด์เข้ามา
ครับ
ก็ดูถ้าเกิดร้านค้าเล็กเล็กๆเนี่ยจะไม่มีแบรนด์นะครับไม่มีแบรนด์ที่เรานำเข้ามา
ครับ ครับ
ดังนั้นเพราะว่าก่อนที่มาก่อตั้งหรือว่าจะเปิดร้านค้าของเราเนี่ยเราพยายาม survey ดูนะครับว่าอะไรที่เขาไม่มีแล้วเราจะนำเข้ามามอบให้กับพี่น้องชาวพิษณุโลกครับ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจสิ่งแปลกหูแปลกตาที่เกิดขึ้นในห้างเซ็นทรัลนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ครับ